บทที่ยี่สิบสอง คุณนายลำเภาเคาะประตูห้องพักของแขกผู้เป็นเกี่ยวดองอย่างเกรงอกเกรงใจ ใครคะ เชิญเข้ามาเถอะค่ะ คุณนายเปรมร้องบอกทันทีและยิ้มอย่างยินดีเมื่อคุณนายลำเภาก้าวเข้าไป อ้อพ่อปัดอยู่ที่นี่ด้วย ขอโทษเถอะค่ะ เข้าใจว่าคุณเปรมอยู่คนเดียวเลยคิดจะมาคุยด้วย คุณนายลำเภาชำเลืองดูสถานของห้องพักพอเห็นว่าทุกสิ่งอยู่ในสภาพปกติก็รู้สึกอึดอัด นี่ผู้เป็นแขกยังไม่คิดจะไปอีกหรือ ปัด ชักขาที่กำลังจะขัดสมาธิของเขาเข้ามาเป็นพับเพียบ อุ๊ย นั่งให้สบายเถอะจ้ะ แม่ไม่ถือหรอก บ้านของเราเองนี่นา ไม่ใช่คนอื่น คุณนายลำเภารีบห้าม หันมาทางเกี่ยวดอง ถามว่า กำลังทำอะไรกันอยู่คะ กำลังคุยกันนะคะ เห็นจะเป็นเรื่องการกลับบ้าน คุณนายลำเภาฉวยโอกาส ตกลงว่ากันยังไงแล้วคะ พูดกับแม่เพื่อนเขาหรือว่ายังไงหลาน จะมีปัญญาพูดว่ายังไงกันคะ กำลังบ่นออดอยู่นี่ไงล่ะ ว่าเกรงใจคุณเพื่อน คุณนายเปรมตอบแทนบุตรชาย แล้วรีบทำตาดุเข้าใส่ เมื่อเขาทำท่าจะคัดค้าน อ้าว จะต้องเกรงใจอะไรกันละหลาน คุณนายลำเภาแซงทำหน้าตื่น จะไม่เกรงใจได้ยังไงคะ ที่รีรอกันอยู่ที่นี่ เพราะหนูเพื่อนยังไม่อยากไปนี่คะ ข้างพ่อคนนี้ก็เกรงใจไม่อยากขัดใจเมีย ปัดหน้าแดง มารดาของเขาพูดเองแท้ๆ แม่เพื่อนน่ะ ยังเด็กไม่หาย ข้าที่ไม่เคยห่างพ่อแม่ แต่งงานก็แล้วก็ยังไม่รู้จักโต ดูเอาเถอะค่ะ ทำราวกับว่าจะอยู่กับแม่พ่อแม่ได้ตลอดไปแน่ คุณนายลำเภาบ่น เลยนี่พ่อปัดเลยไม่กล้าพูดกันเลยสิ ก็อย่างนั้นสิคะ กำลังออดอ้อนให้แม่พูดอยู่เดี๋ยวนี้ ของดิฉันก็รู้จักโตซะเมื่อไหร่ โธ่ เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะต้องรบกวนคุณแม่เลยนี่นาพ่อปัด พ่อปัดก็พูดเองสิจ๊ะ โทรเลขก็มีเป็นพยานอยู่นี่นะ ทางบ้านคงมีเรื่องร้ายแรงจริงๆ จึงต้องใช้โทรเลข บอกแม่เพื่อนเขาไป ว่าเราจะเดินทางวันไหนก็จะต้องไปอยู่ดีแหละ คนเราจะมัวทำตัวเป็นทารกอยู่ได้ยังไง มีความจำเป็นเร่งรัดอยู่อย่างนี้แล้ว ขืนทำดื้อไม่อยากไปอีกแล้วก็ไม่สวยแน่ค่ะ คุณนายเข้าข้างบุตรเขย เมียพ่อปัดน่ะ เจ้าแง่แสนงอนอยู่เหมือนกันนะ จะบอกให้รู้ไว้ กระบวนคิดเล็กคิดน้อยจุกจิกแล้วก็ยกไว้ให้เขาเถอะ ป่านนี้อาจจะตกใจแล้วก็ได้ว่าจะเอาอะไรไปบ้าง แต่ไม่ยอมปริปาก รอดูท่าทีพ่อปัดเสียก่อน รอให้งอสักนิด ชี้แจงสักหน่อย พอได้ชื่อว่าไม่ใช่วิ่งตามไปเฉยๆ โดยเจ้าของถิ่นเขาไม่ได้ชักชวน อุ๊ย โถ ก็ผัวเมียกันแท้ๆไม่น่าจะคิดอย่างนั้น คุณนายเปรมอุทานอย่างเอ็นดู ตบแต่งกันออกใหญ่โตใครจะว่าวิ่งตามได้เล่า ก็ดูเอาเถิดค่ะเขามักจะมีความคิดที่เราคาดไม่ถึงเสมอแหละ ลองดูสิจ้าพ่อปัดแม่คนเนี้ยเขาเป็นอย่างนี้เองเห็นจะดูไม่ผิดหรอกแม่ถามเขาก็เฉยๆไม่พูดไม่จา แต่มองตาดูแล้วเดาได้เพราะหลายครั้งเต็มทีที่เขามีทิฐิในใจ อยากมีเมียสาวก็ต้องเอาใจอ่อนข้อให้เขาหน่อยละจริงไหมคุณเปรม คุณนายลำเภาสัพยอก ปัดหัวเราะเก้อๆแต่คุณนายเปรมหัวเราะเต็มเสียงด้วยอารมณ์พอใจความจริงก่อนที่คุณนายลำเภาจะเข้ามาท่านก็กำลังเจรจากับบุตรชายอย่างหนักอกอยู่แล้วเขาปฏิเสธเด็ดขาดไม่ยอมเป็นฝ่ายเอ่ยปากกับภรรยาก่อนทำให้ท่านหัวเสียเป็นอันมากพอคุณนายลำเภาพูดเช่นนั้นท่านเชื่อว่าบุตรชายจะต้องยอมปฏิบัติตามด้วยความเกรงใจแม่ยาย ไปสิลูกไปพูดกับน้องเสียจะได้รีบเก็บข้าวของจะได้พร้อมกันทั้งหมดหรือตัวจะไปกันสองคนก่อนให้แม่คุมของไปทีหลังก็ได้แม่ไม่ขัดข้อง อุ๊ยจะลำบากทำไมคะถ้าจำเป็นมากพ่อปัดก็รีบไปคนเดียวก่อนแม่เองจะช่วย แม่เองแม่จะช่วยพาตัวแม่เพื่อนไปส่งก็ได้จะได้ถือโอกาสเที่ยวสุโขทัยด้วยดีไหมคุณเปรม ดีสิคะคุณนายเปรมรีบตอบรับทันที ขอให้ไปจริงเถอะจ้ะฉันจะดีใจมาก แต่ผัวเมียต้องไปตกลงกันเองให้รู้เรื่องเสียก่อนว่าจะเอายังไงแน่แล้วมาบอกแม่ไม่ควรชักช้าเสียเวลาเผื่อธุระทางโน้นเร่งร้อนแม่ไม่ชอบให้แม่เพื่อนเป็นคนคอยถ่วงพ่อปัดมันไม่ถูกต้องถ้าเขายังแง่งอนหรือขัดข้องอะไรอีกแล้วก็มาบอกแม่แม่จะเล่นงานเอง คงไม่มีอะไรหรอกนาคุณนายลำเภา ถ้อยทีถ้อยสนทนากันอย่างสนิทสนมรักใคร่ตามประสาผู้ใหญ่ที่ใคร่ถนอมน้ำใจกันทำให้ปัดรู้ตัวว่าเขาต้องพ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งความคิดที่อยากจะรอดูใจภรรยาต้องเลิกล้มลงกลางคันแต่คนอย่างปัดปัทมกุลหรือจะยอมแพ้อย่างสิ้นลายเสือ เขาเรียกออกมาจากห้องทำเป็นไม่เห็นสายตาของผู้ใหญ่ทั้งสองท่านที่มองตาม แล้วหันไปยิ้มยิ้มเข้าหากัน แถมคุณนายเปรมยังกระซิบกระซาบว่า ไปแล้วไปง้อเมีย แต่ปัดได้พบน้องเมียของเขาเสียก่อนที่เชิงบันไดข้างขึ้นข้างบน ลมฤทัยสวยสดยวนใจเช่นเคยเธอจึงเอียงคอยิ้มล้อเลียนเขาก่อนว่า จะขึ้นไปหาคุณเพื่อนใช่ไหมคะ เปล่าเลยปัดตอบ ใบหน้าคมสันของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจไม่ได้ตั้งเข็มไว้ว่าจะขึ้นไปทำไมแต่ภาวนาอยู่ทุกก้าวว่าขอให้พบใครสักคนหนึ่งที่อยากพบมากกว่าจะต้องขึ้นไปนอนอืดเป็นคนขี้เกียจอยู่ข้างบน ตาย พูดออกมาหนักคิดบ้างหรือเปล่าคะว่าคุณเพื่อนกำลังอยู่ข้างบน ถ้าบังเอิญกำลังนอนอยู่แล้วก็กลายเป็นขี้เกียจไปเชียวนะ ปัดยักไหล่ ช่วยไม่ได้ ผมหมายความตามที่พูดเสมอ ตายจริง และนี่เคราะห์ร้ายมาพบโลมฤทัยเข้าก่อน โลมฤทัยอุทานอย่างกระชดกระชอย ทำไมต้องเคราะห์ร้าย ในเมื่อโลมฤทัยก็คือคนที่ผมอยากพบ เขามองเธอด้วยสายตาซึ้ง ก็แปลว่าคำภาวนาของปัดศักดิ์สิทธิ์พอใช้ หญิงสาวยั่วเย้า นี่จะให้เชื่อเหรอคะ แทนคำตอบ ปัดกับส่งแขนข้างหนึ่งให้ และโลมฤทัยก็เกาะโดยปราศจากการลังเล สองหนุ่มสาวเดินเคียงคู่กันมานั่งเก้าอี้ยาวริมหน้าต่าง โลมฤทัยเอื้อมมือออกมาเปิดแผ่นเสียงเพลงสากลแผ่วเบา น่าฟัง เพราะไหมคะ เพราะกว่าเสียงการะเวก อุ๊ย ละเมอ นั่นหมายถึงอะไรคะ ก็เสียงคุณภพนะสิ ตายจริง ภพหมายถึงเพลงจากแผ่นเสียงดอกเจ้าค่ะ งั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นเสียงเพลงนั่นก็แพ้เสียงการะเวกหลุดลุ่ย แปลว่าพบเสียงเพราะกว่าเพลงใช่ไหมคะ ปัดเอื้อมมือไปปิดเครื่องเล่นจานเสียงแทนคำตอบ อุ๊ย พบเกือบจะสำลักความหวานของคุณปัดอยู่รอมร่อแล้วค่ะ หญิงสาวคอน อยากรู้จริงว่าคุณเพื่อนกับคุณกับคุณเพื่อนจะหวานขนาดไหน ขนาดที่คุณพบฟังแล้วจะต้องแปลกใจ ปัดตอบทีเล่นทีจริง น่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสจะได้ฟัง นี่เตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เตรียมทำไม อ้าว ก็เตรียมตัวเดินทางกลับสุโขทัยนะสิคะ คงอยากให้ผมกลับเต็มทีแล้วสินี่ โถ ไม่อยากให้กลับเลย ไม่ว่าบ้าง ปัดมองเธอเต็มตา เขาคว้ามือเธอมาบีบ ราวกับจะคาดคั้นถามจนความจริงใจ กิริยาของเขาทำให้โลมฤทัยเบือนหน้าไปยิ้มอีกทางหนึ่ง เต็มไปหน้า เต็มไปด้วยความเบิกบานและลำพองใจ เดี๋ยวนี้กลุ้มใจอยู่แต่ว่าคุณปัดจะพาจะมาพาเอาพี่สาวของภพไปเสียเท่านั้นแหละ ก็ตกลงเปลี่ยนตัวกันเสียสิ เล็บมืออันแดงยาวของโลมฤทัยกดลงบนต้นพื้นแขนของพี่เขยอย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่สะทุ้งสะดุ้งสะเทือนเลย เขาได้หมายความว่าอย่างนั้นเมื่อไหร่กัน ตาย นี่ถ้าเป็นคนอื่น ภพจะไม่พูดด้วยอีกเลยตลอดชีวิต เพราะผมรู้ว่าคุณภพไม่ได้เห็นผมเป็นคนอื่นนะสิ ผมจึงกล้าพูด ภพเป็นน้องคุณเพื่อน เรามีกันสองคนเท่านั้น โลมฤทัยวางหน้าเศร้า เราอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่เกิด เวลายี่สิบกว่าปีทำให้อดใจหายไม่ได้ เมื่อคิดว่าเราจะต้องจากกัน ต้องไปอยู่ห่างกันถึงสุโขทัยตั้งหลายร้อยกิโลเมตร ใช่ไหมคะ เห็นใจ เห็นใจจริงๆ แต่จะให้ผมทำยังไงล่ะ คุณปัดอย่าเพิ่งเอาตัวคุณเพื่อนไปไม่ได้หรอคะ ปล่อยให้เธออยู่ที่นี่ก่อน ค่อยให้ตามไปทีหลัง ปัดมองหน้าหญิงสาวอย่างพิจารณาเสียงอันละห้อยของเธอ ไม่ทำให้เขาแน่ใจว่าเธอพูดเช่นนี้ด้วยเหตุใด จริงหรือที่ว่าเธอรักและอาลัยพี่สาวของเธอมาก ถึงกับร้องขอเขาเช่นนั้น ปัดนึกถึงวันหนึ่งในร้านอาหาร เมื่อโรมฤทัยยังไม่รู้จักเขา เขาเห็นเธอไปกับประวุฒิและคำพูดของเธอที่เอ่ยถึงพี่สาว ไม่แสดงความรักและปกป้องเกียรติของรจนาไฉนเลย แม้ว่าจะเป็นความจริง คำพูดเหล่านั้นก็ดูกดกดเหยียดเหยียดอย่างพิกล มันขัดกันกับกิริยาของเธอในวันนี้จนเห็นได้ชัด คุณคิดดีแล้วหรือ คิดแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยดีนัก โลมฤทัยหัวเราะเบาๆ ทำไมภพจะไม่รู้ว่าสามีภรรยาที่ดีควรจะติดตามไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ไม่ว่าจะไปแห่งใด แต่ภพกับคุณเพื่อนก็อยู่กันมานานเหลือเกิน จะรู้สึกว่าจะจากกันไม่ได้ง่ายๆ โดยโดยไม่ต้องเสียน้ำตา เขารู้สึกอย่างคุณหรือเปล่า โลมฤทัยก้มหน้า ตอบเสียงอ่อนว่า คุณเพื่อนอาจจะไม่รู้สึกต่อภพอย่างลึกซึ้ง เท่าที่ภพรู้สึกต่อเขา แต่ถ้าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไป เขาต้องพอใจมากทีเดียวค่ะ เพราะอะไร ปัดเสียงห้วน เพราะเขาไม่ได้อยู่เพื่อภพคนเดียวนะสิคะ เขาอยากอยู่เพื่อใครอีก โลมฤทัยแสร้งทำเป็นสะดุ้งน้อยๆ อึดอัดว่า เขาก็คงคิดถึงคุณพ่อคุณแม่บ้างสิคะ เท่านั้น บ้านนี้เป็นบ้านที่เขาอยู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เท่านั้นหรือ ก็ ก็ คนใช้ของเราทุกคนที่รักคุณเพื่อนนี่คะ ปัดหัวเราะเห่อๆ เอาล่ะ ผมรู้แล้วว่าคนสำคัญเขาเน้น คนสำคัญของคุณเพื่อนเขาไม่ใช่ใครๆที่ภพเอ่ยออกมาสักคนเดียว จริงไหม โลมฤทัยยกหลังมือขึ้นมาแนบแก้ม อย่างประจบพลางวิงวอน โธ่ อย่าคิดมากเลยค่ะ นึกว่าเห็นแก่ภพเถอะ ไม่มีใครอีกละ นอกจากคุณประวุฒิยอดชายคนนั้น ปัดออกนามด้วยเสียงลึก ถ้าคุณเพื่อนเขาได้อยู่ต่อไปอีกสักหน่อย ก็เท่ากับภพพลอยได้ชื่นใจเขาไปด้วย แม้จะไม่ใช่เป็นการอยู่เพื่อภพโดยตรง ภพคนอาภัพก็พอใจค่ะ คุณภพเป็นน้องสาวที่น่ารักเหลือเกิน ปัดชม แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าผมทำตามคำขอร้องของคุณ ก็เท่ากับว่าผมเปิดโอกาสให้เขาและพี่สาวของคุณเป็นผู้เสียหาย ทราบค่ะ แต่คุณก็ยังกล้าขอร้อง ถามจริงๆเถอะ เขาขอร้องให้คุณมาขอร้องเพื่อประโยชน์ของเขาใช่ไหม ชายหนุ่มถามอย่างคาดคั้น คุณเห็นใจเขามากกว่าเห็นใจผม คุณอ้างเอาความน่ารักของคุณขึ้นมาบังหน้าเพื่อพี่สาวของคุณจะได้มีเวลาพร่ำพรอดกับคู่รักของเขายืนยาวออกไปอีก ใช่ไหม โอ้โห ลมฤทัยทำตาโต อ้าปากค้าง และยกสองมือขึ้นกุมศีรษะ ราวกับประสบปัญหาอันชวนวิงเวียนเป็นสุด นี่ผมจะพูดอย่างไรดีเนาะ คุณปัดจึงจะเข้าใจ ง่ายนิดเดียว พูดไปตามความจริงสิว่า คุณภพรับอาสาพี่สาวคุณมาขอร้องผม ใช่หรือไม่ อะไรทำให้คุณปัดเชื่ออย่างนี้คะ เพราะผมโง่น้อยไปหน่อยนะสิ โง่น้อยไป และและ เลยกลายเป็นว่าภพดูถูกคุณปัดไปเสียแล้ว ไม่เอาล่ะ ภพจะกราบขอโทษ ภพขอถอนคำพูดทั้งหมด รวมฤทัยก้มลงกราบแทบตักพี่เขย จริง และรีบผุนผันจะออกไปจากที่นั้น แต่พอถึงประตูห้อง หญิงสาวกลับชะงักหยุด ยึดกายอย่างกล้าหาญ ค่อยๆหันมาบอกเขาว่า แต่ขอยืนยันความจริงอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าคุณปัดทำตามคำขอร้องของภพ ทิ้งคุณเพื่อนไว้ที่นี่ก่อน ยิ่งนานก็ยิ่งดี เพราะคุณปัดจะได้ถือโอกาสมาเยี่ยมเขาอีกหลายครั้ง แล้วเราจะได้พบกัน ปัดยืนขึ้นทันที แต่ไม่ทันหญิงสาวผู้มีวาจาอันคมกล้า และเชื่อมั่นในเสน่ห์อันบาดใจของตนเอง หลบวูบไปประตูนั้นเสียแล้ว ปัดก็ไม่คิดจะติดตาม เขายิ้มขรึมๆกับตัวเอง กล้ามาก แม่เสือสาว ฉันอยากจะทดลองความเก่งของเธอ ในฐานะที่เธอเป็นนางสาว เขาหมุนตัวกลับ ก้าวตัวโหย่งขึ้นบันไดไปโดยเร็ว หัวใจเต้นแรง และข้างแค้นขึ้นทุกขณะ ที่ใกล้ประตูห้องเข้าไปทุกที คุณแม่ของเจ้าหล่อนอยากให้ไปพ้นบ้านเสียเร็วๆ คุณน้องเจ้าหล่อนไม่อยากให้ไป ตัวเจ้าหล่อนจะว่าอย่างไรกันแน่นะ เขาอยากฟังเสียง รจนาไฉนกำลังยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าซึ่งเปิดอ้าไว้ทั้งสองบาน เสื้อผ้าถูกพับซ้อนกันเป็นตั้งสูงวางไว้เรียบร้อยบนพรมหน้าเตียงนอน ปัดชะงักนิดหนึ่ง สำนึกฝ่ายที่ดีงามบอกเขาว่าภรรยาของเขากำลังเตรียมตัวเพื่อการเดินทางไปกับเขาตามหน้าที่ของภรรยาที่ดีแต่สำนึกฝ่ายที่เลวและร้อนแรงกว่าไม่ทำให้เขายับยั้งวาจาอันแสบร้อนประหัตประหารน้ำใจหล่อนเขาเข้าไปยืนอยู่ข้างหลังสองมือไพล่หลังกางขาออกเล็กน้อยแบะท่านักเลงเต็มที่ คุณแม่ของเธอเข้าไปบอกกับฉันว่ารจนาไฉนลูกสาวคนโตของท่านเป็นคนช่างเจ้าแง่แสนงอน บางทีการเดินทางกับสุโขทัยตามโทรเลขที่ได้รับคราวนี้เธออาจจะรอดูชั้นเชิงคอยให้ฉันเข้ามาง้องอนออดอ้อนให้เธอติดตามไปด้วยตามประสาผัวหนุ่มเมียสาวผัวควรจะแสดงท่าจวนจะตายเอาทีเดียวถ้าเธอไม่ไปเสียพร้อมกัน บังเอิญฉันเป็นคนป่าเถื่อนไม่ทันเตรียมตัวมามีเมียผู้ดีปรับตัวไม่ทันจึงขอพูดตรงๆอย่างนี้แหละ รจนาไฉนหันหน้ามาเผชิญหน้ากับเขา หน้าแดงแต่ทว่าดวงตาแห้งผากร้าวราน ส่วนคุณภพมาขอร้องให้ฉัน มาขอร้องให้ฉันทิ้งเธอไว้ที่นี่ก่อนเพราะเขาคิดถึงเธอเหลือเกินยังไม่อยากให้จากไปง่ายๆและรวดเร็วนักเขาเชื่อว่าเธอยินดีต่อการได้อยู่เพื่อประวุฒิจะได้ไม่เจ็บปวดจนเกินไปยังมีโอกาสจะได้พบปะเที่ยวเตร่กันไปอีกนานเขาจะอาศัยบารมีนี้อยู่ใกล้ชิดเธอต่อไปด้วยคำพูดของคุณแม่กับคุณน้องของเธอขัดกันเป็นตรงข้ามฉันไม่ทราบว่าเธอจะถูกใจข้อไหนแน่จึงขอให้เธอตัดสินใจและตอบฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะได้เดินทางกับสุโขทัยก่อนจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นทางโน้น ไม่มีใครอยากให้ฉันอยู่ในบ้านนี้ต่อไปหรอกค่ะ รจนาไฉนตอบเสียงเย็นภายหลังกัดริมฝีปากจนรู้สึกเจ็บ ถ้าจะมีคนอยากให้ฉันอยู่ในกรุงเทพ คนนั้นก็เห็นจะเป็นประวุฒิ ถ้าคุณอนุญาตให้ฉัน ฉันก็จะไปอยู่กับเขา ปัดนิ่งงันคาดไม่ถึงว่าจะได้รับคำตอบซึ่งฟังดูแล้วมีทั้งเยือกเย็นดุเดือดเท่าๆกัน พอรู้ตัวแล้วเขาก็ฉุนโกรธถือว่าถูกหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงเขาจำต้องตอบแทน ในพริบตาเดียวร่างอันอ่อนแอนกลมกลึงหน้าสัมผัสของรจนาไฉน ก็ถูกกระชากเข้าไปกอดอย่างแนบแน่นรัดดึงริมฝีปากแดงเรื่อถูกสัมผัสเคล้าคลึงตลอดลงมาถึงคางมนอันประดับด้วยไฝดำเม็ดงามเร่าร้อนและจงใจเกินกว่าจะเป็นการลงโทษ รจนาไฉนหายใจไม่ออกจนกระทั่งได้ยินเสียงอันดุดันกระทบกระแทกดังอยู่ข้างๆหูว่า ต้องเดินทางไปกับผัวของเธอพรุ่งนี้ จบบทที่ยี่สิบสอง